นี่น้องไอติมของน้อง ขอบคุณมากเลยค่ะ ยำยำยำอืมอร่อย โอ้ยมาดูตรงนี้สีสวยมากเลยแม่ จริงด้วย พี่มาอยู่หน้าหนูไหมจะได้มองวิว ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยโอเคได้ ทำไมหรอ ดูสิวิวสวยใช่ไหมอืม ใช่ <laughs> แข่งพี่นิชาดีกว่า อืมก็สวยดีนี่ทำไมเหรอน้อง ปิ้ว เบื่อจังไปเล่นน้ำไปเล่นไปซื้อไอติมดีกว่า วิวก็สวยดีนี่นา โอ้ยช่วยฉันด้วย ไม่มีใครมาช่วยฉันเลยฉันว่าฉันลงน้ำดีกว่า ถึงเวลาที่เราจะแกล้งแล้วหายยะ อะไร หายยะ เฮ้ยน้องน้องทำอะไรเนี่ย ฮิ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  สม นี่น้องน้องผลักพี่ตกน้ำทำไมพี่ก็ไม่ได้ใส่ชุดว่ายน้ำด้วยเนี่ย ตายแล้วลูกเราเออ อันนี้นี่นี่ขึ้นมาได้ไหมหนูว่ายน้ำไม่เป็นพ่อ เออ เอออะไรดี เอานี้ไปแล้วกัน เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นนะ คงไม่มีอะไรหรอกช่างเถอะ เอ๊ะไอ้ยะ อุ้ยพ่อ ไปฉากตรงนั้นไอ้ยะ ค่อยๆขึ้นโอเค ค่อยๆพัดมาเฮ้ย โอ้ยตัวเปียกหมดแล้วเนี่ย นี่ลูกลูกเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยเจ็บอะไรไหม เหนื่อยไหมเป็นอะไรไหม สวยแล้วไงทีก้านี่ลูกเป็นอะไรไหมเนี่ยโธ่ นี่ทีก้าไปผลักพี่เขาตกน้ำทำไม หืม บอกมาหน่อยสิ เออทิทิทิก้าแค่อยากจะแกล้งพี่เฉยๆไม่ได้คิดที่จะผลักพี่อะไรแบบนี้หรอก นี่ลูกไปผลักพี่เขาตกน้ำได้ยังไงถ้าพี่เขาว่ายน้ำไม่เป็นด้วยซ้ำเนี่ย ถ้าพี่เขาจมน้ำขึ้นมาทำไงฮะทีก้า นี่ อย่าไปแกล้งพี่เขาสิ พี่เขายังแกล้งอยู่บ้างไหมล่ะ ไม่ แล้วคิดยังไงไปแกล้งพี่เขา โธ่ลูกเอ้ย อืมจีก้า ผลักพี่ตกน้ำอ่ะพี่ตกใจตายไปตะตุ่มมาเนี่ย อะไรคือตายเป็นตะตุ่มใจหรือเปล่าคะอ๋อนั่นแหละใจเป็นตะตุ่มเลยอ่ะ น้องอ่ะแกล้งพี่แล้วช้านะแทนที่จะแกล้งอย่างอื่นจิบจิบแกล้งพี่ผลักตกน้ำนี่นะโอ้ยพี่ก็กลัวน้ำด้วยว่ายน้ำก็ยังไม่เป็นเลย โอ้ สมน้ำหน้าน้องโดนดุ <laughs> เราตัวเปียก งั้นพ่อกับแม่ไปกินแซนด์วิชนั่งตรงนี้ก่อนนะ ค่ะเล่นกันให้สนุกเถอะ มาน้องมาตามพี่ พี่จะพาทิก้าไปไหน มาที่นี่ พี่นิชาจะแกล้งทิก้าปะเนี่ยไม่แกล้ง ไม่แกล้งนะ น้อง พี่จะพาทิก้าไปไหน ไปที่ไกลแสนไกล ไป พี่นิชา เปลี่ยนเป็นอันนี้แทน ไป อุ้ย ไปที่ไกลแสนไกลอีกเกาะหนึ่ง จากเกาะที่เราอยู่ฝั่งด้านนี้ พี่นิชาพาย มาจากตรงนี้ ไป ตรงนี้ ไปกันเลย <laughs> โอ้ยพี่นิชาพฤศจิกาไปไหนแล้วละพ่อแม่ล่ะ นี่น้อง ชึบ น้องอยู่ที่นี่ไว้นะ น้องเงียบๆด้วย ถ้ามีอะไรก็กวาดถูเอาอ๋อใช่ แล้วถ้าน้องอยากไปไหนอ่ะ น้องก็ใช้เนี่ย เปิดให้มีคนมาช่วยละกันนะ เอ้ยใครก็ได้ช่วยพี่นิชาหนูไปด้วย ไม่น้องอยู่ที่นี่แหละเดี๋ยวพี่ไปที่อื่นแหละ บ๊ายบายนะ พี่ไปหาพ่อกับแม่ เดี๋ยวพี่จะพายเรือไปเกาะนู้นแล้วนะ บ๊ายบาย <laughs> น้องแกล้งพี่พี่ก็ต้องแกล้งน้องกลับ ไอ้เก่งทีกาไม่ต้องทำแบบทีกาแบบนี้ด้วยพี่นิชา พี่นิชาทิ้งทีกาอยู่ในถ้ำมืดๆไม่มีอะไร อ้าว ไฟดับแล้วเหรอ อย่างน้อยฉันมีอันนี้นะ ใครก็ได้ช่วยทีกาที ใครก็ได้ ฮ่าสะใจจริงๆ ทิ้งน้องได้ <laughs> น้องอยู่อีกเกาะหนึ่งพี่อยู่เกาะนี้ แค่นี้ก็จะไม่มีคนเก่งพี่นิชาละ เอาพ่อแม่กลับบ้านกันไหมคะ เอาแล้วน้องเหรอลูก อ๋อหนูทิ้งไว้อีกถ้ำหนึ่งอีกเกาะหนึ่งแล้วค่ะ อุ๊ย อุ๊ยหลุดพูด ว่าไงนะลูก เออ หนูทิ้งน้องไว้ที่อีกเกาะหนึ่งแล้วอะค่ะ ฝั่งนู่นที่มันมีถ้ำอะค่ะ นี่ลูกพายเรือไปตรงนั้น เพื่อไปทิ้งน้อง ลูกจะบ้าเหรอไงเนี่ยไปทิ้งลูกไป ไปทิ้งน้องไปตรงนั้นที่ไหนแล้วน้องอยู่คนเดียวอยู่กับใคร อยู่คนเดียวค่ะ โอ้ยพี่ไม่ดูแลน้องเลยเนี่ยโอ้ย พ่อไปเร็วลูกจะเป็นอะไรไหมเนี่ยไปไปไป ตายแล้วเราโดนดุ นี่ลูกไปแกล้งน้องเหรอไงเนี่ยหนูแกล้งเอาคืนค่ะเพราะว่าน้องผลักตกน้ำกับไอ้เรื่องผลักผลักหนูตกน้ำเนี่ย กับไอ้เรื่องที่ทิ้งน้องแล้วน้องไปอยู่ที่อื่นถ้าโดนอะไรขึ้นมาทำยังไงใครลักพาตัวขึ้นมาทำยังไงมันหนักกว่าหนูตกน้ำอีกนะหนูตกมามันไม่ได้ลึกขนาดไหน มันมันแค่นิดเดียวเข้าใจไหมลูก โหโหยลูกเอ้ยหนูก็แค่อยากจะสอนน้องเฉยๆอะค่ะว่าอย่าแกล้งแบบนี้ไม่นั้นจะโดนแบบนี้สอนก็บอกดีๆไม่ต้องมาทำขนาดนี้ก็ได้ลูกก็รีบไปเร็ว ทีกาจะได้กลับบ้านไหม อย่าร้องไห้ร้องไห้ไปเราก็ไม่ได้กลับไปที่บ้าน เราติดอยู่ที่ถ้ำเราทำนี้ก็เป็นถ้ำร้าง อ๋อไฟมาแล้ว แล้วฉันจะอยู่เองคนเดียวได้ไหมเนี่ย ทำไปก็ไม่มีคนช่วยหรอก อยู่ที่นี่แหละ นั่งลงไป เดี๋ยวก็มีคนมาแถวๆนี้หรอมั้ง คงมั้ง ทำไมพี่นิชาทำแบบนี้เนี่ย ถ้าพี่นิชากับพ่อแม่หมอนะทีกาจะสัญญาว่าทีกาจะไม่แกล้งพี่นิชาต่อไป ถ้าทีกาแกล้งพี่นิชาอีกเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะที่ทำอีกแน่เลย อย่างว่ายังไม่ได้ออกจากถ้ำเลยคิดเรื่องนั้นแล้วหรือ <laughs> นี่ถ้ำหรือเปล่านี่ใช่ใช่ค่ะ ใครมา โอ้ยลูก โอ้ยแม่ขอโทษแทนพี่ด้วยนะ คือแม่ ไม่ดูลูกเองอะว่าลูกหายไป พ่อก็เหมือนกันนะทีก้าพ่อขอโทษ เออทีทีก้าพี่พี่ขอโทษนะที่พี่ทิ้งน้องอะที่พี่ทิ้งน้องก็เพราะว่าพี่อยากให้น้องไม่แกล้งพี่อีกอะ น้องจะให้อภัยพี่ไหมอะ ให้ก็ได้แต่พี่ห้ามทำอีกนะ พี่ก็จะไม่แกล้งน้องแล้ว <laughs> น้อง ลูกที่แก อุ้ยเจ็บคอ นี่นั้นเรากลับบ้านกันเถอะ โอเค ไปกัน โอ้โอ้เย่ชิคบูมอ่ะ